นี่ครับดำลงแล้วนะครับ ดัมเมนนวลนะครับไม่ใช่ดัมออโต้คันหุ่นนี้ คันหุ่นดำบ่
วัยรุ่นอย่าไปอย่าไป
ดำบ่ เอาแม่ อ๋อคันนี้ขนลงนะครับไม่มีดัมไฮดรอลิกนะครับ บ่มีดีนะ โอ้ จะไม่เบาเสียก อันนั้นไว้แล้วก็ ไว้ เอาเสียกไว้หุ้นแล้วก็มัดต้นไม้ดึงลงวะนะ เออ คันนี้มันมีดัม <laughs> ดัมเมียนนวลนะ <laughs> นี่นะครับคันนี้มีดัมนะครับคันนี้ ผมมาหากระเจี๊ยบไปต้มอยู่ก็นึกว่าลงน้ำปาดไปแล้วนะนี่ครับเขา เขา หนึ่งจุดสอง เมตรยี่สิบนะครับสองตันนะครับ เดี๋ยวเอาไปต้มก่อน